มา ปึ๊บ ได้มาแล้วนะครับผมนี่ไงได้มาแล้วนะครับผม สูตรในตำนานนะครับ ให้อาหารไปก่อนหนึ่งรอบ นี่คลอดไปนะครับปึ้ม นี่ได้มาแล้วนะครับผม ได้มาแล้วได้มาแล้วนะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม WAVEFUB อีกเช่นเคยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Happy Hog หรือ Happy คนเลี้ยงหมู Mobile ของเรานั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ตัวเกมได้มีหมูตัวใหม่เข้ามานะครับคือตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับผมแต่ไออาคาอิตู่นี่ ผมไม่รู้มันหายังไงนะทำไมชื่อมันเป็นแบบนั้นผมอย่างชอบแอดมินเลยนะครับนะ ผมก็ว่าทำไมตอนแรกหน้ามันคุ้นๆนะครับที่ไหนได้นะล้อเลียนนี่เองนะครับผมโอเคนะครับผมแต่ละตัวผมก็จะมาหาให้นะครับวันนี้เนาะ step ง่ายๆเลยนะครับนะแม่พันธุ์มัมมี่นะครับผมก่อนที่จะไปหากรอบแดงที่เป็นมัมมี่ตัวนั้นนะก็ต้องหาแม่พันธุ์ก่อนใช่ปะครับแม่พันธุ์ก็ step เดิมนะครับผมจะลองใช้ยีนนะครับผม อัดยีนปกติเนาะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่ามีไหมนะครับผม ไม่มีนะครับมีแต่ยีนวายเนาะเดี๋ยวผมไปซื้อยีนก่อนนะครับเพชรตอนนี้มีอยู่545เพชรนะครับ โอเคนะออกไม่ออกว่ากันนะครับถ้าออกเยอะก็จะแจกให้นะครับผม โอเค ยีนซื้อไปสัก3อันนะครับผม3อันเนาะ อันนี้ซื้อไปอีก2 3นะครับผม โอเคได้อีกอันหนึ่งป่ะ ได้อีกอันหนึ่งนะครับปึ๊บแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมมีเท่าไหร่แล้วเนี่ย ยีน4อันนะครับยีน4อันนี้ผมจะทำการใช้กับ แม่พันธุ์เจน2เลยนะครับนะแม่พันธุ์เจน2รอบแรกต้องเรียกอย่างนั้นแหละนะ โอเคนะครับผมใช้แม่พันธุ์ที่ผมชอบดีกว่านะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับผม ใช้ตัวนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ปรับยีนนะครับผม บำรุงครรภ์มา ปึ๊บ เร่งคลอดไปนะครับ ปึ๊บ เร่งคลอดผมใช้ไปขั้นต่ำนะครับเพชรไม่พอเนาะ ปึ๊บ มาหรือเปล่า ได้ตัวไหนวะเนี่ยอ๋อได้ตัวนี้นะครับผม โอเคผมได้แม่พันธุ์กรอบม่วงมาแล้วนะครับ ใช้แม่พันธุ์กรอบม่วงแทนกันละกันเนาะตอนแรกมันไม่มีนะครับผม โอเค ปึ๊บ ใช้เป็นแม่พันธุ์กรอบม่วงนะครับไซคลอปหรือเปล่าใช่นะครับไซคลอปผมจุกไปเลยนะครับกับยูนิคอร์นเนาะ หวังว่าจะมานะครับผม ปรับยีนไปนะครับ มา เข็มปึ๊บ เร่งคลอดนะครับผม เฮ้ยไม่ใช่เร่งตัวเร่งคลอด ให้อาหารไปก่อนนะครับสูตรในตำนานเนาะ เร่งคลอดอีกรอบนึงนะครับผมปึ๊บ อ้าว ได้เป็นทองปีกขาวนะครับผม กับมัมมี่นะครับเอ้ยทำไมไม่ได้ตัวเมียว่าตัวแม่นั่นแหละนะ โอเคนะครับไปต่อนะครับผม อยากได้ตัวไหนก็ผสมกับตัวนั้นนะครับผมไปปั๊บ ได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีเนาะ โอเค ไปนะครับผม ปึ๊บ มานะครับ ปึ้ม มา ปึ๊บ ได้มาแล้วนะครับผมนี่ไงได้มาแล้วนะครับผม เป็นไงล่ะได้มาแล้วนะครับผม แล้วผมจะปรับยีนให้ดูนะครับนะตอนนี้ผมมียีน Y อยู่นะครับเดี๋ยวผม ทำการเร่งโตก่อนนะครับถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับผมพอดีทางบ้านยัง ซ่อมอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ ทุบๆอยู่นะ ก็มีเสียงรบกวนหน่อยนะครับผม โอเคนะครับ ไปนะ รอบนี้เดี๋ยวยีนผมเหลือกี่อันเนี่ยเหลืออีกอันหนึ่งนะครับผมใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ผสมให้เนาะ ถ้าเกิดว่าได้เยอะก็จะแจกนะครับถ้าผมได้อีกตัวหนึ่งผมจะแจกเนาะ โอเคเดี๋ยวเลือกหาหมูก่อนนะครับมัมมี่พันปีนะครับผม ปึ๊บ โอเค ใช้ยีนวายไปนะครับ เสร็จแล้วก็ ยาบำรุงครรภ์ เร่งคลอดนะครับผม แล้วก็ เร่งคลอดอีกรอบนะครับปุ๊บ ได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับผม โอเคมาตัวเดียวนะครับตัวนี้ขายทิ้งนะครับผม โอเคถึงเวลาที่เราต้องปรับยีนไวแล้วนะครับ ปึ๊บ มา มัมมี่พันปีนะครับ ปั๊บ โอเค ไม่ใช่ผิดตัว มานะครับ ปึ๊บ โอเคหวังว่าจะได้นะครับผม ถ้าได้2ตัวผมแจกตัวหนึ่งนะถ้ามันติดทั้ง2เลยนะครับ ถ้ามันได้ตัวเดียวก็เก็บไปก่อน เร่งคลอดไปนะครับปึ๊บสูตรในตำนานนะครับ ให้อาหารไปก่อน1รอบ เร่งคลอดไปนะครับปึ้ม นี่ได้มาแล้วนะครับผม ได้มาแล้วได้มาแล้วนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ได้มา2ตัวเลยนะ แต่ไออาคาอิตู่อะไรนั่นผมไม่สามารถหาได้นะครับผมยังไม่รู้สูตรเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้กันละกันนะครับผมนะสูตรก็เอาไปใช้กันได้นะครับผมโอเคนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาจริงๆผมก็อยากทำเกมนี้ต่อเนาะถ้ามันมีอะไรให้ทำผมก็จะกลับมาทำให้นะครับถ้าเกิดมันไม่มีก็ขอตัวไปเล่นเกมอื่นรอก่อนนะครับแก้เบื่อไปเนาะโอเคก็ประมาณนี้กันละกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย